คุณดาจะทำอะไรครับ
คุณดาจะถือมีดไปไหนครับ
ฉันก็แค่จะลองจับดูว่ามันถนัดมือหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอใกล้ถึงเวลาแถลงข่าวเนี่ย ผมจะไม่ให้คุณดาอีกทีครับ ขอบคุณครับ
คุณดาคุณรันคะนักข่าวที่มาขอสัมภาษณ์มาแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยนะคะ
รีบหน่อยนะดา อย่าปล่อยให้นักข่าวรอนาน ฉันมีเรื่องสนุกๆจะเล่าให้นักข่าวฟังเยอะเลย เดี๋ยว เธอจะพูดอะไร อย่าทำตัวไม่น่ารักสิดา นี่ อย่าลืมฉันมีอะไรอยู่
กว่าจะหารูปพวกนี้ได้อะค่ะ ต้องไปขอจากทีม PR ที่ถ่ายภาพเบื้องหลังที่กองถ่ายอะค่ะ
แพทไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเจ้าของนาฬิกาเรือนนี้จะเป็นคุณคริส
แล้วคุณคริสเขาจะเป็นคนที่ส่งข้อความปั่นหัวคุณดาจริงเหรอคะ
ถ้าใช่นี่มันจะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
คุณดูนี่สิ ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีก รูปพวกนี้รุ่นน้องที่อเมริกาส่งมาให้ผม
นี่คุณรันกับคุณคริสรู้จักกันมาก่อนนะคะ
แต่ดูจากรูปแล้วเนี่ยไม่น่าจะแค่รู้จักกันนะคะ แบบนี้สนิทกันเลยอะค่ะ ว่าแต่ทำไมเขาสองคนปิดบังกับเราอะคะ
คุณกิติกรคะ แพทว่า เรายกเลิกงานวันนี้ก่อนดีไหมคะ แพทสั่นหอนใจค่ะว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับพี่ดา
ผมว่าใจเย็นก่อนดีกว่า ถ้าเรา ตัดสินใจอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณดาขึ้นมา แล้วเรายังไม่รู้เลยว่า รันกับคริสก็เป็นอะไรกันแน่ผมว่าคุณไปดูแลคุณดาดีกว่าเดี๋ยวที่เหลือผมหาคำตอบเอง
ค่ะ
ป้าปล่อยก่อน
หาอยู่ตั้งนานนะเด็กป้า
ป้า
ป้าปล่อย
เดี๋ยว
ป้าปล่อย
อุ้ย
ป้านี่ไม่ใช่มีดปอกผลไม้นี่มันมีดปลอมผมเตรียมให้คุณดาใช้ในการแสดงโอ้ยป้าโอ้ย
ใช่ ป้า
ของเสียป้า
เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีอะไรกันอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ เพียงแค่ป้าก็หามีดปอกผลไม้ไม่เจอและคิ้วมีดปลอมมันเนี้ยมันเป็นมีดจริงครับ
แต่ป้าเอาวางไว้ในห้องนั้นจริง ๆนะคะ
หรือว่าคุณดาจะเป็นคนเอาไป
พี่
แกไม่เห็นเหรอ ในห้องนั้นคุณดาถือมีดนี้ไว้ตั้งนาน เหมือนจะเอาไปแทงใครอย่างนั้นน่ะ
พี่ก็พูดไปเรื่อยนะ
เนี่ยหยุดไร้สาระแล้วกลับไปทำงานได้แล้วไปค่ะ ลิสา เดี๋ยวลิสาไปดูที่เวทีนะพี่จะไปดูพี่ใด
ใช่ค่ะ
คุณรันรู้สึกยังไงคะที่ได้ร่วมงานกับคุณดาค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ รันนะออกจากวงการไปนาน แต่ดาเขาทำงานอยู่ในวงการตลอด แล้วเขาก็เก่งขึ้น แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณดาล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาร่วมงานกับเพื่อนอย่างคุณรันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
เพื่อนเหรอ รันคือเพื่อนเหรอ <laughs> เพื่อนเพื่อนไงเราดา <laughs> เนี่ยค่ะ ดาเขาชอบเป็นแบบนี้ชอบอำแล้วกับเพื่อนสนิทนะคะปล่อยมุกอย่างนี้ประจำ
เดี๋ยวช่วยเก็บนะคะ
ไม่ต้อง นี่เป็นของส่วนตัวของฉัน มีอะไรจะถามอีกไหมคะ พร้อมไหมคริส โอเค ดีแล้ว ยังไงวันนี้ก็จะเป็นวันที่ดาจำจนวันตาย มันจะได้รู้ว่า10 กว่าปีที่ผ่านมามันทำแม่ไว้เจ็บแสบขนาดไหน มันทำให้แม่ไม่เหลืออะไรเลย แล้ววันนี้มันก็จะไม่เหลืออะไรเหมือนกัน ต่อให้มันมากราบแทบเท้าขอร้องอ้อนวอน แม่ก็จะไม่มีวันยอมมันหรอก แม่ไม่โง่เหมือนมันอีก ที่แค่มีคนมาทำดีด้วยหน่อยก็ตายใจ แก ฮะ ไปฉันนะ จะฆ่าฉันเหรอฮะบีบคอนี่จะฆ่าฉันเหรอเอาสิ แต่อย่าลืมนะฉันบอกคริสไว้แล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันคลิปนั้นมันจะหลุดทันที ทำไม ไม่บีบคอฉันเลยเหรอบีบคอสิบีบคอบีบ ทำไมล่ะกลัวเหรอทำสิทำบอกว่าให้ทำไงอยากฆ่าฉันใช่ไหมฆ่าฉันเลย
นี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ้าวป้า นี่ยังหามีดไม่เจอเหรอคะ
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยหาละกันเดี๋ยวถ้าเจอจะบอกนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หาทั้งวัน ว้าย เป็นอะไรไหมคะ
คิวงานนะคะจะเริ่มที่การร้องเพลงประกอบละคร หลังจากนั้นจะเปิดตัวทั้งพี่ดาและพี่รันบนเวที พอเข้าสู่โชว์นะคะเราจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยไม่ต้องมีบทพูดแล้วค่ะ พี่ดาก็แทงพี่รันบนเวทีด้วยมีดปลอมทันที หลังจากนั้นนะคะพี่รันก็ลุกขึ้นมาค่ะแล้วเราจะเข้าสู่ตัวอย่างของละครที่คริสเป็นคนตัดต่อมา
ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เพลงที่พี่แค่แก้ได้ยังจ๊ะ
อ๋อเพิ่งเมลมาเมื่อกี้เลยค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่แพทฟังหน่อยนะคะ
ตัวอย่างละครที่คริสตัดต่อมาเนี่ยมันต้องน่าดูมากแน่ๆเลย ใช่ไหมดา
ฉันจะไปรู้เหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้ ว่ามันสนุกมากแค่ไหน มันจะเป็นคลิปที่เธอต้องจำจนวันตาย
นี่ จะบอกนะว่าเธอ
ถ้าฉันบอก มันก็ไม่สนุกสิ
โอเคแล้วจ้ะ ใช้ได้แล้ว เอาละค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเตรียมตัวได้แล้วค่ะ ไปเลยค่ะ พี่ดาค่ะ พี่ดาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เมื่อกี้ในห้องน้ำพี่ดากับพี่รันมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ พี่ดาคะ พี่ดามีเรื่องอะไรคะ พี่ดาบอกแพทได้นะ เผื่อแพทจะช่วยอะไรพี่ดาได้ ถ้าพี่ดาอึดอัดเรื่องโชว์บนเวทีอ่ะเรา cancel โชว์ก็ได้นะคะ
ไม่มีใครช่วยอะไรได้ทั้งนั้นน่ะ ยังไงโชว์มันก็ต้องเกิดขึ้น
คุณคริสคะ แพทมีอะไรจะถามหน่อยค่ะ
มีอะไรเหรอครับ
คุณคริสสังเกตไหมคะว่าวันนี้พี่ดากับคุณรัญชลีมีอะไรแปลกๆ เหมือนกับว่าทั้งสองคนมีอะไรปิดบังคนอื่นอยู่
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น
แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมันเกี่ยวกับเรื่องงาน แพทว่าคุณควรจะใส่ใจบ้างนะคะ
แต่ผมไม่เห็นว่างานจะมีอะไรเสียหายนี่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมยังตัดตัวอย่างไม่เสร็จ
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ สองคนนั้นเป็น
มีอะไรหรือเปล่าคุณกิติกร
คือ ผมให้คนไปสืบเรื่องของคุณรันกับคริสมา ปรากฏว่า สองคนนี้เป็นแม่ลูกกัน คุณรู้เรื่องนี้มานานหรือยังครับ
คุณจะมาถามฉันทำไม
คือผมคิดว่าการที่สองคนนี้ก็ปิดบังสถานะตัวเองเนี่ย มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณแน่ๆ คุณดาครับ ถ้ามีอะไรลำบากใจอะ ดาบอกผมได้นะครับ
ขอบคุณนะ แต่คุณคงช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
คุณดาครับ
ทำไมคุณดายังไม่มาทำผมสักทีเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงจะแถลงข่าวแล้วนะ
นั่นสิ ปกติคุณดาเป็นคนเป๊ะจะตาย ไม่เคยเลทแบบนี้เลยอ่ะ
เขาไปไหนของเขาเนี่ย
เอาแฟลชไดรฟ์มาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ไอ้
พี่ดา
ไอ้ไอ้
ผมให้พี่ไม่ได้
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
พี่ดา พี่วางมีดลงเถอะ ทำแบบนี้ไปก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยพี่
ไม่ต้องมาสอนฉัน ถ้าไม่อยากตายในห้องนี้หรอก็เอาแฟลชไดรฟ์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่น่าคิดผิดไว้ใจเธอเลยนะ ทำไมเธอถึงทำเรื่องชั่วๆแบบนี้กับฉันได้
ผมทำทุกอย่างตามที่แม่ผมต้องการ
แม้แต่การทำลายชีวิตคนอื่นงั้นเหรอ เธอรู้ไหมว่าถ้าเกิดคลิปนี้มันหลุดออกไปเนี่ยชีวิตฉันไม่เหลืออะไรเลย เอาแฟลชไดรฟ์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะเอามาเดี๋ยวนี้ เอามา เอามา
พี่ดา พี่ดา เฮ้ยพี่ดา
หยุด
ภาวิดาผู้น่าสงสาร ทำได้ก็แค่ขู่ ทำไม ไอ้มีดปลอกผลไม้เนี่ยมันมีดปลอมหรือไงถึงไม่กล้าแทง เลือกเอาสิถ้าอยากได้คลิปเนี่ย จะแทงคริส หรือว่าแทงฉัน ฮะแทงฉันหรือว่าแทงคริส
แม่
ฮะ ฉันรู้ ว่าเธอน่ะไม่กล้าแทงหรอกใช่ไหม เพราะว่าเธอน่ะมันเลือกทำแต่สิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่เหมือนฉันหรอก ที่กล้าทำในเรื่องเลวๆ อย่ามาท้าฉันนะ ก็เข้ามาแทงสิเข้ามา เข้ามาแทงสิจ๊ะ เข้ามาแทง ปากดีนักนะ เข้ามาเลยภาวิดามา มา เข้ามาแทงฉันสิ
รัน รันอย่าทำอย่างนี้ เธอ
อะไรนะคะ รัญชลีกับคริสเป็นแม่ลูกกัน
ผมก็ยังไม่เชื่อ 100% หรอกนะ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ก็นั่นน่ะสิคะ ไม่เคยมีข่าวว่ารัญชลีมีลูกแล้วอยู่ดีจะโผล่มาได้ยังไง
ผมเองก็อยากคุยคุณดาเหมือนกันแต่เธอรีบเดินหนีไปก่อน
พี่แพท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 มีอะไร
เกิดเรื่องแล้วค่ะไม่มีใครเจอตัวคุณดาเลยค่ะทั้งที่ต้องมาแต่งหน้าทำผมแล้วอ่ะไม่รู้เลยว่าหายไปไหนอ่ะ
รัน รันอย่าทำอย่างนี้ เธอเปิดไฟซะรัน ฉันพูดกับเธอดีๆนะ รัน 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 ขอร้องเถอะรัน เปิดไฟเถอะขอร้องฉันขอร้องรัน
เธอน่าจะกินยาให้มันเยอะๆจะได้เลิกกลัวความมืดนี่สักที ภาวิดาเอ้ยภาวิดาผู้น่าสงสาร ตัวเองนี่ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย ฮะพกยามาด้วยนี่กินซะสิจ๊ะ ยาน่ะอาการมันจะได้ไม่แย่ลงไปกว่านี้กินซะ โอ๊ยตายแล้ว ดูสิทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ยยาหกหมดเลยอ่ะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ก็เอายาให้เพื่อนกินไง อ้าวกินยาซะสิดาเร็วจะได้หายนะเร็ว กินซะจะได้หายอ่ะ โอ๊ยโอ้โอ้โอ๊ยตายละเละหมดเลยดูสิอย่างนี้จะไปกินได้ยังไงอะดาโธ่
แม่ แม่ แม่พอเถอะ
ไม่พอคริสก็รู้นี่ ว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันทำให้ชีวิตเราอะลำบากขนาดไหน แค่นี้มันยังน้อยไป ดา รอดูคลิปของตัวเองบนเวทีได้เลยนะ นี่ อยากได้นักใช่ไหมไอเนี่ย ฮะ อยากได้มากนักใช่ไหม เอาไปเลย นึกเหรอว่าฉันโง่มีไฟล์เดียวอะ ยังไงวันนี้ชีวิตเธอก็ต้องพัง
ฉันพูดอีกทีก็ได้ว่า เรื่องระหว่างเธอกับการฉันไม่เคยเอาไปบอกนักข่าวเลยอะ เธอจะไปสาบานที่ไหนก็ได้ ฉันไม่เคยคิดจะทำลายชีวิตเธอเลย
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่ได้โง่เชื่อคนง่ายเหมือนเธอนี่ เจอกันบนเวทีก็แล้วกัน
ฉันไม่ได้ทำจริงๆลัน ฉันไม่เคยจะทำลายเธอ
ไปคริส
ลัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ช่วยฉันด้วย ลัน
เชื่อไหม
พี่เจอค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณไปเช็คตรงนี้หน่อย
ค่ะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย รันสงสารฉันเถอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย